สบายดีอาริต้าสาวผมยาว สาวตาตี
มันนี่สิเฮ็ดหยังนี่หั่น
เมื่อนี้เขามาเห็นบุญอยู่
มาหดทรง แล้วก็
ทานยา แล้วตอนนี้ก็ หดทรง ผู้ใหญ่ไอ้เออน้องครอบครัวเมืองหานของพ่อ
หดทรง เออ เออ
ครบเมืองหารตระกูลเมืองหาร ต่อไปกระสืบทอดเขาต่อ
เอออลันเมืองหาร
มันยังเมืองหารที่เก่า
แน่นอนเพิ่นสิมาอวยพรลุงหรือว่าอ้าทั้งหลายเนาะ
เห็นแล้วพวกใหม่หมด
นี่นะทุกคนมีแต่คนหล่อ
พี่พี่พี่
ๆมีแต่คนหล่อๆเด้อ
โอเคแล้วโอเคเอาจัดการ
เด้เด้เราจุดไหน
รถประกวงเมื่อกี้ไปได้หรอ
โอ้ยงานเด้
ไปจะข่าวก่อน เออเจ้าเดินทางมา ก็คือซีเมนแหละเออเจ้าก็ไทยแน่ตะบิดเจ้าก็ว่าเอาตินี่เนาะทุกคน
เอาหลักเลยไปแล้ว
หนาคือกันเมิด
หยอกเจ้าจริงจังโอ้โหว่าหรือว่า
หนาคือกันนะ
คู่ละ10คนใช่ใช่
โอ้
มีสองคนนี้ใส่คือกันเลย
มันจังเย็นมันจังเย็น
หากันรวมเนี่ย
หอมแก้มได้ไหม
เอาถ่ายรูปบ่
ก็ที่หอมแก้มกันเลยค่ะ
นานเอาไว้พอเอาไว้เออ
ครูทวีเดวไป
เอาเห็นก่อนเลิกผมไปยัง
โอ้เริ่มก่อนแล้วพอเปิดก่อน
แม่แม่ดีดีดี เบิ่งคนลูกคนหลานมันได้เบิ่งนะ เว้ย
ลูกหลาน
หลายคนได้นี่ หาร
ลูกของลูกอีก เอาแม่แม่เริ่มเลยไอ้ใหญ่
เป็นนักร้องแล้วอลันเป็นนักร้องอะไร มื้อหน้านี่ขอถ่ายรูปยังยากได้นี่เนาะ
เออเห็นมากอะ
เบต้าอารันเขาก้อนอารันไปไหนกบนี่ทุกคนทางนี้ครับ มาใช่ไหม จะนายน้องตั้ม
มา มา ดารอนมา
<laughs> สตาร์แลนด์เลย เอาเลยไหม เอ้ย กกก่อน
ใหญ่กุ๊ก
ที่จบที่งาม เจ๊แก้ว เจ้าเป็นอธิบายเด้อ เจ๊แก้ว เจ้าอธิบายแม่ มื้อนี้ ปีนั้นปีนี้ ปีใหม่
<laughs> ไปจะเข้าก่อน อาลัน อาลัน อ้ายกก ฮะ เออ
เจนนี่ เจนนี่ เจนนี่ก่อนเลยกัน จีน่า จีน่าก่อน
อาลัน เข้าต่อ บ่ต้องผ่า หลายขั้นตอนโพด
เจ้ามาดิ
เอาลูกหลาน
เอา หดส่งเลย
พวกเราแดดเด้อฮะ
มา ตักใส่ เอาจุ่มใส่มือแล้วก็แล้ว
บ่ต้องโถลูก อันนี้โถมันเปลือง เอานี่สิใส่ โถมันเปลือง
เรียงคิวกันมา
เจ้าโหยไปเลย เจ้าเอาแต่พี่ บ่ต้องโถ บ่ต้อง
จะต้องให้ลูก ให้ลูกไปบนก่อน
จับแต่โอ้
หลายคน หลายคน หลาย
จักสิเอาไปได้ดี เออ
ง่าย
นี่เนาะทุกคน เขาเป็นมือกลองให้อาริต้า นี่เห็นบ่
เอาจังไป เงินจะเข้าหลายๆ เออ เออ
ไม่ มันก็ อ้าว อยู่ดีมีแฮง สมมากันคนยงๆ ไงลงจากเทื่อเด้อ
เอาเข้ามาเรียนเรียนเข้ามาเลย
อาลัน
เอา
ลุงบ่ได้แจกเงินน้อย ลุงบ่ได้แจกเงินน้อย
มาบัดนี้ โอ้ย ยังบ่แล้วได้นี่
ขนาดลูกยัง หลานยังเป็น แม่มันบ่เป็น
ยังบ่แล้ว เอา ยอดสอนง่ายเด้อ เจ็บจะได้ ความไข้อย่ามีเจ้า
เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ใส่ลูกเด้อ
จอด จอด เอา ถ่ายตอนซุปเปอร์สตาร์ จังหน่อย ดัง โอ้ย ดังเลยบ่ได้เห็นมันนะ ซุปเปอร์สตาร์
ดังเลย
ใส่ยา
แรปเปอร์ แรปเปอร์ แรปเปอร์
ພໍ່ເດີ້ກັບແມ່ເດີ້ ຄືໄດ້ພາມາແຕ່ພູຕີນພູສັງແຮ່ນີ້ ລູກເດີ້ ຄືກິນກິນນີ້ນໍນີ້.
ໃຊ້ຄຳອວຍພອນບໍ່? ອວຍພອນນັ້ນໄດ້ກິນ.
ອວຍພອນຢູ່ດີມີແຮງ.
ເອີ ຢູ່ດີມີແຮງ ເວົ້າໃນໃຈ.
ແກ້ວຈື່ບໍ່? ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດລະ? ຊື່ບໍ່ ບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ໄດ້ຫົວເຂົ່າມັນ
ອາລິຕາ ນີ້ນະຄືອາລິສ.
ແນະນຳມາ ແນະນຳມາ ແນະນຳ.
ບອກໃຫ້ລຸງຫອມແກ້ມກັນແດ່ນະ.
ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ ໂອ້ຍ.
ໄອ້ເພິ່ນເຂີນ.
ເປັນແຣັບເປີນະ ເອີ.
ກົບອອນລາຍເທື່ອ.
ຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈໄດ້ເຈົ້າ.
ຈັບໜັກໆໂລດ. ອໍ ນີ້
ຍັງມີອີກ. ໂອ້ ບໍ່ເຫັນມາເວີຍ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາ
ນະ ຢ່າເຝົ້າ ຢ່າເຝົ້າ ໂອ້. ເອີ ນີ້ສົງໄສຄືສະມັດມາຜູ້ໃຫຍ່ມາແລ້ວ.
ທີ່ເລື່ອງກໍຢາຫາຈົກອອກ ຈົກອອກນະ ຄຸກຂະໜາດເນາະ.
ໂອ້ ຜ່ານຢູ່ແລ້ວ ເອົາເນາະ ແຕ່ສາມາດເຮັດຫຍັງໄດ້ຢູ່ ຜ່ານບໍ່ຜ່ານບໍ່ກ່ຽວໄດ້ຕົວນີ້.
ຄົນສວຍ ຜູ້ດຽວມີດຽວເດີບັດນີ້.
ເອົາ ໃກ້ແລ້ວ ບັດນີ້ໃກ້ຊິຮອດຍາມແລ້ວ.
ເຂີນ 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 ເອີຍ ເຂີນເດ້ ເຂີນມີ
ເຂີນຜູ້ສາວ ຜູ້ວາຍ ເຮີ້ຍ
ໄອ້ເຜິ້ງເຂີນສາວພີອາໄປໃສລະ ໄປໃສລະ ກັບເລີຍບໍ່? ສາວພີອາໄປໃສລະ?
ຈ້າ ເຂົາກັບໄປແລ້ວ. ເຄື່ອງໄປໄດ້.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ຕັ້ງເລີສູ
ເປັນຫຍັງ?
ເລີ ເວົ້າຫຍັງກໍເລີໄປເບິດ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ບັນຊີເຈົ້າຫັ້ນເຄີຍໂອນໃຫ້ໃຜເລີຍ ກິກໆໆເລີຍມື້ນີ້.
ເຂົ້າໄປປະມານໃດ?
ເຄີຍມາກ່ອນບໍ່ຍັງ.
ໂອ້ໂຫ ສາຍາອີກແລ້ວ.
ເອົາ
ເຮີ້ຍ
ເປັນຄອບຄົວໃຫຍ່ແລ້ວບັດນີ້.
ແລ້ວ
ແຜ່ຜາຍາຍກວ້າງອອກ.
ແຜ່ຜາຍາຍກວ້າງອອກ ເກີດໃໝ່ປັນໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ.
ເອີ ເອົາ
ອັນນີ້ລູກຊາຍ ອັນນີ້ລູກຊາຍ.
ລູກຊາຍໃຫຍ່ ຢ້ານແຕ່ມັນໄປມ້າງຫົວເຂົາແນວດຽວຫັ້ນແຫຼະ.
ຊ່າງເວົ້າ.
ມາແມ່ນັ້ນ ລືມອັນນັ້ນເລີຍ.
ລືມອັນນັ້ນມາ.
ລືມເລີຍ ເສັດບັດນີ້ ມາ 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 ນ້ອງຊາຍ.
ຫອມແກ້ມ ໄດ້ຮອດແລ້ວກັນ.
ເອົາໄປເລີຍນັ້ນ.
ໄປ ເອີ ເລີ່ມພີ້ ເລີ່ມພີ້ ເລີ່ມແຕ່ພີ້.
ເອີ
ເອົາໄປ ເອີ ເອົາ ກໍໄດ້ ກໍໄດ້ ເອີ ເອົາ.
ເຄີຍເຫັນ ເຫັນ ເຄີຍເຫັນ.
ເອີ ເຫັນ ສິດເອົາໄດ້.
ໃຈເດີລູກເດີ ລູກຫຼານກໍ
ຢ່າບູລີເລື່ອງແຂ້ວແມ່.
ເອີ ເອີ
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຕໍ່ໄປ ຫຼາຍເນາະ ລຽນໆ ໄປດູນີ້ ແຕ່ກ່ອນສີນີ້ມັນໃຜແດ່ ໃຜເປັນໃຜ ໃຜເປັນໃຜ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ.
ໄປຫາເງິນເດ້ 1,000 2,000 ບາດນະ ມັນບໍ່ທຳມະດາ.
ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຍັງອີກຊັ້ນໜຶ່ງພຸ້ນນະ. ເອົາ
ສະແດງຄວາມຮັກແພງໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເບິ່ງ.
ເອົາ ຜູ້ທີສອງ ຢ່າຟ້າວ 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 ຢ່າຟ້າວ.
ເຫັນບໍ່ນະ?
ເອີ ເອົາ ຄູ່ນີ້ກໍ ຄູ່ນີ້ ຫອມ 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 ຫອມນະແມ່. ຫອມໃໝ່ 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 ຫອມໃໝ່.
ເຮືອນເຈົ້າ
ເອີ ຫອມຄືນ ຫອມຄືນ ຫອມຄືນອີກ.
ເຮືອນເຈົ້າເປັນຜູ້ຫອມ ເຈົ້າກໍຕ້ອງຫອມ.
ເບິ່ງໃນຄູ່ອື່ນນີ້ ຜູ້ຊາຍຫອມແມ່ຍິງມາຮອດນີ້ໄປຂ້ອຍຫອມ.
ອັນນີ້ກໍຜູ້ຫອມ ເຈົ້າ ຄົນເຮືອນເຈົ້າຕ້ອງຫອມຜູ້ອື່ນ.
ຫອມ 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 ຫອມແມ່. ເອີຍ ເອີຍ ຫອມຄືນ ຫອມຄືນ. ອັນນີ້ ເອົາ ເຮັດດີໆ ຫອມ ຫອມ. ບໍ່ໄດ້ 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 ຫອມ ຫອມ.
ເຂີນ ເຂີນ.
ຢອກ ຢອກ ຢອກ.
ເອີ ແລ້ວກໍຢອກກັບເມຍລາວແບບນີ້ຕະຫຼອດນະ.
ຕິດກ້ອງ.
ຄັດ ຕິດກ້ອງ.
ຕິດກ້ອງ. ຄັນຍອດຢູທູບເທົ່າໃດແລ້ວຕ້ອງຫານໄດ້ບັດນີ້.
ເອີນະ.
ໄປໄທອີກແລ້ວ.
ໄປໄທ ຕ້ອງຫານ.
ເອົາ ໄປເລີຍ ເຄື່ອງສຽງເຮົາ.
ເອົາເລີຍ.
ສຸດນະພາຍັງມີດອກຟ້າແສງ
ໄປຢືນຂ້າງໆ ໄປຢືນຂ້າງ
ໆ. ຫາກໃຜໄດ້ເຫັນຈະມົວຫຼົງ ເຝົ້າຝັນພະວົງຫຼົງ ສາວເອີຍສາວງາມ ງາມເຫຼືອໃຈ ງາມຈິງດັ່ງຄຳທີ່ເຂົາຊົມ ຫາກໄດ້ເດັດດົມທີ່ລົມກັບນ້ອງຄົງສົມໃຈ ອ້າຍຂໍໃຝ່ຝັນແຕ່ນາງດຽວ ບໍ່ຂໍຂ້ອງກ່ຽວຍິງອື່ນໃດ ເຝົ້າແຕ່ຫຼົງໄຫຼໃຝ່ຝັນໃຈປອງ ໂອ້ ກຸຫຼາບສະຫວັນ ແຫ່ງເມືອງປາກຊັນ ທີ່ອ້າຍໃຝ່ຝັນໝາຍປອງ ໃຈອ້າຍຫວັງຄູ່ຄຽງປະຄອງ ກຸຫຼາບເປັນສີດັ່ງທອງ ເມື່ອຍາມແສງສ່ອງດັ່ງດວງສຸລີ ຍາມແລງຄ່ຳລົງນ້ຳຊັນ ໂອ້ ບໍລິຄັນນ້ຳຊັນໄຫຼຜ່ານໃສດີ ແລເຫັນໝູ່ສາວເຈົ້າລ່ອງລອຍ ໝູ່ປາໃຫຍ່ນ້ອຍລອຍຫຼິ້ນຂີ່ ສິ່ງແສງສຸລີສາດສີແສງຈັນ.
ກອດແອວ ກອດແອວ
ຂໍຂອບໃຈນະ ສຳລັບສ່ວນໜຶ່ງເປັນເພງນະ ເພງນີ້ຊ້ອມກີຕາແຕ່ສະໄໝໄປຈີບເມຍຢູ່ປາກຊັນພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ກຸຫຼາບສະຫວັນ ແຫ່ງເມືອງປາກຊັນ ທີ່ອ້າຍໃຝ່ຝັນໝາຍປອງ ໃຈອ້າຍຫວັງຄູ່ຄຽງປະຄອງ ກຸຫຼາບເປັນສີດັ່ງທອງ ເມື່ອຍາມແສງສ່ອງ ດັ່ງດວງສຸ ຍາມແລງຄ່ຳລົງນ້ຳສັ່ນ ໂອ້ ບໍລິຄັນນ້ຳສ້າງໄຫຼຜ່ານໃສດີ ແລເຫັນຜູ້ສາວເຈົ້າລ່ອງລອຍ ໝູ່ປາໃຫຍ່ນ້ອຍລອຍຫຼິ້ນທີ່ ສິ້ນແສງສຸລິສາສີແສງຈາງ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ຫອມຄືນ ຫອມຄືນ.
ທິບຂ້າພະເຈົ້າກໍຄືການຫອມແກ້ມເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເຂີນຢູ່ບໍ່? ເຂີນຄືຜູ້ສາວຄົນໃໝ່ເນາະ. ເຂີນ ຖ້າເບິ່ງເດີ.
ເຈົ້າ
ລາວຍັງບໍ່ຮອດຂັ້ນນັ້ນ.
ນາງໜຶ່ງນາງຟ້າລົງສູ່ດິນ ເໝືອນວ່າພະອິນນັ້ນລົງມາຝັນ ໃຫ້ອ້າຍນອນຝັນເຖິງນ້ອງ ຫົວໃຈອ້າຍນີ້ໄມ່ມີທາງຖອດ
ກອດແອວ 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 ກອດແອວ.
ອ້າຍຂໍຖອດໄວ້ໃຫ້ນວນນ້ອງນາງຄອບຄອງ ຈະຢູ່ຂອບຟ້າຖິ່ນແດນໃດ ເຖິງຈະແສນໄກ ອ້າຍກໍຈະຕ້ອງກັບມາຫານ້ອງຈາກວັນ ສາຍນ້ຳຂອງໄຫຼຫຼັ່ງ ປຽບໄປກໍເໝືອນດັ່ງ ນ້ຳໃຈອ້າຍໄຫຼມານັ້ນ ຂໍໃຫ້ນ້ອງເຈົ້າຈົ່ງສົງສານ ຢ່າປ່ອຍອ້າຍເລີຍຜ່ານ ແດນສະຫວັນແຫ່ງນີ້ໄປໄກ ວຽງຈັນສະຫວັນນັ້ນໄກຈົນສຸດຂອບຟ້າ ແຕ່ອ້າຍຈະມາ ຈະມາຄູ່ຄຽງດວງໃຈ ຕໍ່ໃຫ້ດິນນ້ຳມາກີດກັ້ນ ເຫວປ່າຜາຊັນກັ້ນເຮົາເອົາໄວ້ ຮັກຍອມຂ້າມໄດ້ສະເໝີ. ຊຶ່ງນອກຈາກສະຫວັນແດນຮັກເຮົາແລ້ວ ຂໍຂອບໃຈເນາະ ທາງແຂກທີ່ກັນຄົນເນາະ ທີ່ມາຢ້ຽມຢາມທາງ ຫຼືວ່າອຸດໜູນ ຫຼືວ່າມາອົບອຸ່ນທາງຄອບຄົວເນາະ ເມືອງຫານເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຖືວ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຜູ້ດຽວ ກໍອົບອຸ່ນຄອບຄົວເມືອງຫານເນາະ. ສາຍນ້ຳຂອງໄຫຼຫຼັ່ງ ປຽບໄປກໍເໝືອນດັ່ງ ນ້ຳໃຈອ້າຍໄຫຼມານັ້ນ ຂໍໃຫ້ນ້ອງເຈົ້າຈົ່ງສົງສານ ຢ່າປ່ອຍອ້າຍເລີຍຜ່ານ ແດນສະຫວັນແຫ່ງນີ້ໄປໄກ ວຽງຈັນສະຫວັນນັ້ນໄກຈົນສຸດຂອບຟ້າ ແຕ່ອ້າຍຈະມາ ຈະມາຄູ່ຄຽງດວງໃຈ ຕໍ່ໃຫ້ດິນນ້ຳມາກີດກັນ ເຫວປ່າຜາຊັນກັນເຮົາເອົາໄວ້ ຮັກຍອມຂ້າມໄດ້ສະເໝີ. ຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ຫຼັກໆກະເສຍໂມເນາະ ທີ່ເພິ່ນປະກອບສ່ວນເລື່ອງເຄື່ອງສຽງເນາະ <laughs> ຂໍໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ເງິນຄຳຫຼາຍໆເນາະ ອໍເດີເຍີະໆ ວ່າຊັ້ນ ຈັດໄປ ຈັດໄປ ຈັດໄປເນາະ ຮັກແພງເບິດທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ອົບອຸ່ນໃນນາມຄອບຄົວເມືອງຫານເນາະ <laughs> ຂອບຄຸນຂອບໃຈເນາະ.